น้องจ๋า เพิ่นว่าคอนเทนต์อยู่รอบตัวว่าซั่นว่า โอ้ย คอนเทนต์อยู่รอบตัวก็สิแม่นหยัง มื้อนี้ยายวรรณก็วันเสาร์แล้ว วันอาทิตย์ก็พาได้ไปทำบุญ พาได้ไปวัดไปวา ไปปล่อยปูปล่อยปลา ยายวรรณก็ขัดห้องน้ำมันตั๊วพี่น้อง เมื่อยแอแลเลย งานเข้าแต่เช้าเลยแจ๋วมื้อนี้ ขัดห้องน้ำ บ่เจ้าว่าสิแล้วง่ายบ่มื้อนี้ ยายก็ล้างอยู่อาทิตย์ละสองเที่ย ชักโครกยายก็ล้างซุมื้อพี่น้องจ๋า พามาเบิ่งเลยพี่น้องเด้อ สิพามาเบิ่ง หลังจากที่เฮาขัดแล้วเฮาล้างแล้ว สะอาดสะอ้านนะจ๊ะพี่น้องจ๋า งามหลาย สะอาดละจ้า ส่งงานจ้า เรียบร้อยจ้า ฝีมือยายวรรณบ่ต้องห่วงจ้า งามหลายจ้า งามหลาย งามหลาย สะอาดสะอ้านนะจ้า คอนเทนต์อยู่รอบตัวก็ได้ ขัดขัดล้างล้างอยู่นำหมู่นี่ล่ะพี่น้องจ้า สะอาดสะอ้านนะจ้า ไปหาลงคลิปต่อยายวรรณเอ้ย ดีงามพระราม 5 สะอาดหมดจดเรียบร้อยจ้า แจ๋วซะอย่าง